นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมพระธรรมด้วยขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยด้วยความเคารพเอื้อเฟื้อ ยานิทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริกเค สัพเพวะภูตาสุมานาบวันตุ อาโทปิสักกัจจสุนันภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมทสัพเพ เมตังกโรธรรมนุสิยาปชายา ทิวาจราโตจหรันติเยภริง ตัสมาหิเนรักขตาอัปปมัตตา ยังกินจีวิตตังอิทิวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นาโนสมังอาทิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะถาชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจี อิธัมบิดัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหู สมาธินาเตนะสโมนวิชติ อิธัมบิดัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุ เยปุงคาราอาทัสตังพสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิไนยาสุขตาสสาวกา เอเตสุทินนานิมหปลานี อิธัมปิสังเครตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาทิโหตุ เยโสปโยตามนัสาดันเหนา นิกามิโนโคตมสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหา รัตธามุทานิพุติงพุญชมานา อิธัมปิสังเครตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาทิโหตุ ยะทินทคีโรปัทวิงสิโตสิยา จะโตภิวาเตภิอาสัมปกัมปิโยตถูปมังสาปุริสังวดามี โยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิธัมปิสังเครตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาทิโหตุ เยอริยสัจจานิวิบาวยันติ คัมภีรปัญเยนะสุเดสิตานี กินจาปิเตโหนติสุภุสาปมันตานาเตภวังอาธมมาทยทิยันติ อิธัมปิสังเครตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาทิโหตุ สหาวาสดาสนะสัมปดายาตยาสสุธรรมาชาหิตาภวันติ สากายทีทิวิจิกิชิตัญจา ศีลพตังวาปิยธาธิกินจี จตุหปาเยหิจวีปมุนโต ชะจาพิธานานิอภาโภกาตุง อิธัมปิสังเครตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกัง กายเยนวาจายุทธเจตสาวา อาภาโพโสตาสปฏิชทายา อภาพตาทิทปทาสวุนตา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุวนาภคมเพยธาภูสิตังเค คิมหานามาเสปทมาสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเดสยี นิพพานาคามิงปรมังหิตายา อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยี อิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุ ขีนังปุรานังนวังนาทิสัมบวัง วิราตจิตตายติเกภวัสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิชันดา นิพันติทีรายทายัมบดีโป อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวาทิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริงเคตถาคตังเดวมนุสปูชิตัง พุทธังนามาสามาสุวาทิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริงเคตถาคตังเดวมนุสปูชิตัง ธัมมังนามาสามาสุวาทิโหตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริงเคตถาคตังเดวมนุสปูชิตัง สังฆังนามาสามาสุวาทิโหตุ รัตนสุตังนิธิตัง